แม่น้ำปัตตานี ตอนพระอาทิตย์ ตกดินตกทะเล ที่เห็นอยู่คือ เรือลากจูงกำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยเพื่อไปลากจูง เรือประมงขนาดใหญ่กลับจากหาปลาทะเลอ่าวไทยสู่ ท่าเรือประมงเอาปลามาขาย